หวานรักต้องห้าม ตอนที่ สิบเจ็ด รักซับซ้อน ความสัมพันธ์พันปมและการตัดสินใจที่เจ็บปวดเตรียมพบกับความเข้มข้นและปมความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนใน หวานรักต้องห้ามตอนที่ สิบเจ็ด วันจันทร์ที่ สอง ธันวาคมเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สาม กด สามสิบสาม เมื่อเรื่องราวรักสามเศร้าและปัญหาในใจของตัวละครพุ่งถึงจุดเดือด ชาลีเดือด ผกามาลินและเลิศจุดชนวนความขัดแย้ง ชาลี ดีแลนระเบิดอารมณ์หลังผกามาลิน แมทภีรนีย์ และเลิศ เจนนี่ เข้ามาดูการซ้อมเต้นรำของเขาแต่กลับกลาย เป็นจุดเริ่มต้นของการทะเลาะกับเคท มาชา อีกครั้งความตึงเครียดระหว่างพวกเขาทวีคูณจนชาลีไม่อาจทนได้ เคทปวดใจเจอความจริงที่บาดในขณะเดียวกันเคทต้องเผชิญกับความจริงอันเจ็บปวด เมื่อเธอรู้ว่าจีน่า โยเกิร์ต เป็นชู้กับรังสรรค์ ดอม ความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยปมปัญหานี้ส่งผลกระทบถึงงานการกุศลที่เธอเป็นผู้จัด ทำให้งานเต็มไปด้วยความขลุกรังสรรค์ประกาศช็อก เปิดตัวจีน่าเป็นภรรยาคนที่สอง รังสรรค์สร้างความตื่นตะลึงด้วยการประกาศให้จีน่าเป็นภรรยาอีกคน พร้อมมอบตำแหน่งบริหารในบริษัทใหม่ แต่การกระทำครั้ง นี้กลับทำให้เขาแสดงท่าทีหึงหวงความสัมพันธ์ระหว่างเคทกับองเดร แมนทริสนุ จนทำให้องเดรไม่พอใจอย่างหนัก องเดรตัดสินใจครั้งใหญ่ลาออกจากทีมฟุตบอล ความกดดันจากทั้งรังสรรค์และความไม่ลงรอยกับเคททำให้องเดรตัดสินใจลาออกจากทีมฟุตบอล แม้ว่าเคทจะพยายามขอร้องให้เขาเปลี่ยนใจ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่หวั่นการเดินทางครั้งใหม่ของลินและคัทในอีกมุมหนึ่งลินกำลังวางแผนไปดูงานแฟชั่นเสื้อผ้าที่อเมริกาพร้อมกับคทา ไมกี้ การเดินทางครั้งนี้อาจนำไปสู่จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของพวกเขา ห้ามพลาด หวานรักต้องห้ามยังคงเต็มไปด้วยปมปัญหาความรัก ความสัมพันธ์และการตัดสินใจที่เจ็บติดตามชมความเข้มข้นในวันจันทร์อังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สาม กด สามสิบสาม หรือรับชมย้อนหลังได้ทาง สาม พลัส หวานรักต้องห้ามแรงบันดาลใจจากบัวปริ่มน้ำอาริตาภกามาลินนักธุรกิจขายของออนไลน์มากความสามารถได้ตกหลุมรักกับคทา เด็กมหาลัยไฟแรงที่ต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้สังคม ทั้งคู่มีอายุที่ต่างกันกว่า สิบห้า ปี นอกจากนั้นผกามาลินยังได้ค้นพบว่าคทาเป็นลูกชายคนเดียวของรังสรรค์เจ้าของธุรกิจกลุ่มค้าปลีกและห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดของประเทศผู้เป็นชายที่เธอเองเคยมี ความสัมพันธ์ชู้สาวด้วย ในขณะเดียวกันเคทผู้เป็นแม่ของคทาและภรรยาของรังสรรค์ก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อขัดขวางทำลาย ความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นตามขนบของทั้งสองคน ลินและคทาจึงต้องต่อสู้เพื่อรักษาความรักและพยายามค้นหาความสุขในความสัมพันธ์อันซับซ้อนนี้